พระเจ้าจุงโจผู้มีความกตัญญูเป็นพิเศษ ย้ายจากพระราชวังเป็ดชางในกรุงโซลไปยัง Hwa Sung Hang Goong ในซูวอน ไปเยี่ยมหลุมศพของบิดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกตัญญูที่ซูวอน Hwa Sung Hang Goong รู้สึกอกหัก เพื่อปกป้องพระราชอำนาจอันเข้มแข็งและยืดหยุ่น กษัตริย์จุงโจซึ่งพยายามอย่างเต็มที่ในการป้องกันประเทศ ทรงใช้ความพยายามมากมายหนึ่งในความพยายามของเขาคือศิลปะการต่อสู้ 24 ที่เหลืออยู่ในคู่มือศิลปะการต่อสู้ เรียกว่าศิลปะการต่อสู้โดโบตงจีในภาษาเกาหลี ศิลปะการต่อสู้ทั้ง 24 แบบแสดงให้เห็นถึงนโยบายการป้องกันอย่างเป็นระบบของราชวงศ์โจซุนในเกาหลี เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2550 ได้รับการกำหนดให้เป็นโบราณวัตถุท้องถิ่นหมายเลข 21 ของเมืองซูวอนได้รับการสืบทอดและเนื้อหาทางยุทธวิธีก็เทียบได้กับยุคปัจจุบัน ศิลปะการต่อสู้ 24 ชนิด คือศิลปะการต่อสู้ 24 ชนิดที่รวมอยู่ใน ศิลปะการต่อสู้โดโบถงจีจัดพิมพ์โดยจางยงยังในรัชสมัยของพระเจ้าจุงโจแห่งราชวงศ์โจซุน พ.ศ. 2319 ถึง 2343 ศิลปะการต่อสู้ทั้ง 24 แบบเป็นการเคลื่อนไหวศิลปะการต่อสู้ขั้นพื้นฐานที่ใช้ดาบและหอกเป็นหลัก พวกมันถูกสร้างขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้จริง และสันนิษฐานว่าเป็นการฝึกขั้นพื้นฐานของทหารในอดีต คิง จุงโจตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันประเทศ และก่อตั้งองค์กรทหารชื่อจางยงยังองค์กรทหารแห่งนี้มีการจัดอย่างเป็นระบบ ศิลปะการต่อสู้ที่ใช้งานได้จริงพร้อม 24 การเคลื่อนไหวศิลปะการต่อสู้ทั้ง 24 แบบ ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงพอสมควร องค์กรทหารชื่อจางยงยังเป็นหน่วยที่อุทิศตนเพื่อปกป้องกษัตริย์จองโจ ในเวลานั้นองค์กรทหารชื่อจางยงยองจะต้องคล้ายกับกองกำลังพิเศษด้านความมั่นคงในปัจจุบัน มีทักษะศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม เมื่อคุณเยี่ยมชมพระราชวังชั่วคราววาซอง ที่จัตุรัสพระราชวังชั่วคราวซูวอนวาซอง ปัจจุบันตั้งอยู่หน้าสินปุงลู คุณสามารถเพลิดเพลินกับการชมการแสดง เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ทั้ง 24 แบบด้วยตนเอง